สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่พลอยมายืนอยู่ตรง ชายทะเลวงอมาตย์นะคะ หาดวงอมาตย์นะคะ ตรงนี้นะคะ วันนี้พี่พลอยก็มาดู เรือกำลังจะออกนะคะ พี่พลอยมา ยืนอยู่หาดวงอมาตย์นะคะ มาดูเรือประมงกำลังจะออกนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วทีนี้พี่พลอยปกติแล้วพี่พลอยมายืนตรงนี้จะเห็นตะวันตกดินนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่เห็นตะวันตกดินนะคะ เพราะว่าท้องฟ้าครึ้มมากเหมือนฝนจะตกนะคะ เลยไม่เห็นตะวันตกดินนะคะเพื่อนๆนะคะ ปกติพี่พลอยว่าจะมาถ่ายตะวันตกดิน <laughs> ไม่เห็นเห็นแต่ได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือพี่พลอยก็มาถ่ายบรรยากาศตรงนี้ให้ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ มาถ่ายบรรยากาศนะคะ มาดูก็มาดูพี่ๆเรือประมงค่ะกำลังจะออกกันเนาะเรือกำลังจะออกนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็ มันจะเป็นบริเวณนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ฝั่งทางโน้นก็มีคนเล่นน้ำกันนะคะเพื่อนๆพี่พลอยก็มายืนอยู่ตรงนี้นะคะไม่ได้เดินไปไหนนะคะ เห็น เห็นได้เฉพาะแค่ตรงนี้นะคะปกติตะวันตกดินตรงนี้จะสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้พี่พลอยก็มาถ่ายให้ดูได้เห็นประมาณนี้นะคะเพราะว่าท้องฟ้าครึ้มมากเลยเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกแล้วล่ะ เรือเรือประมงเขากำลังจะออกกัน เรือหาปลากำลังจะออกกันนะคะเพื่อนๆมาถ่ายให้ดูนะคะเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ตรงนี้ก็คือเขาก็จอดไว้ตรงนี้ก็คือจอดไว้สวยงามนะคะเพื่อนๆนะคะสวยงามจริงๆนะคะเนี่ยพี่พลอยก็ไม่ค่อยได้ออกมานะนานๆจะออกมาครั้งก็มาถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ ฝั่งทางนู้นก็มีคนเล่นน้ำนะคะตอนเย็นๆคนเยอะมากเลยนะคะ ตอนเย็นๆคนเยอะมากเลยนะคะ เขาก็กำลังจะออกกันเนาะ พี่พลอยก็มายืนดูเขา มายืนถ่าย
น้ำมันลิตรเดียวอะ
เขาคุยกัน <laughs>
น้ำมันลิตรเดียวจะไปถึงไหนวะน่ะ
ต่างชาติเขาก็วิ่งออกกำลังกายกันตอนเย็นๆ
เอาเก็บไว้ล้างมือ เอาเก็บไว้ล้างมือ
เดี๋ยวพี่พลอยจะพาไปอีกซอยหนึ่งเนาะฝั่งทางนู้น เดี๋ยวจะพาไปอีกซอยหนึ่ง สวยงามนะคะสวยงามนะคะ หาดวงอมาตนะคะหาดวงอมาต เสียดายเนาะถ้ามายืนอยู่ตรงนี้เวลาตะวันตกดินสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่เห็นได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เห็นได้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ตรงนี้แต่ก่อนเป็นร้านอาหารนะคะเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้คืออะไรเนาะตรงนี้คือ สวยงามนะคะเพื่อนๆนะคะ ความจริงอ่ะพี่พลอยน่าจะออกมาบ่อยๆนะแต่ก็ไม่ค่อยได้ออกมา
น้ำมันไม่มีแต่แบตเตรียมสองลูก สุดยอดเลยอ่ะ ฉลอง ฉลอง ขี่เรือตามติดตาทูนด้วยนะน้ำมัน
โอ้ย ไปแล้วกล้าไปไหนแล้วตอนเนี้ย เอาแน่มันอย่างนั้นดีแล้ว มีเยอะแหละ
คนเขาเล่นน้ำกันอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
ไปข้างนอกน้ำมันเยอะ
ฝรั่งด้วยฝรั่งเขาก็เล่นน้ำกันด้วย
อยู่ตรงไหนทั้งนั้นเลย ชั่วโมงชั่วโมงนี้ขยับไปไหน ฮะชั่วโมงนี้ขยับมากอดตาย อดตาย ที่ยังอยู่กันแหละ
ฝรั่งเขาก็เดินเที่ยวกันเนาะ ตอนเย็นๆเขาก็เดินออกกำลังกายเนาะ ฝรั่งเนาะ เขาก็เดินออกกำลังกายนะคะ
ห้ามลงไปเดินเลย
เขาเตรียมตัวจะออกกัน ตะวันสวยมากเลย ตะวันจะตกดินเนาะ แต่เรามองไม่เห็นนะคะ เพื่อนๆนะคะ
รอรายการ
ค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย
อะไรเนี่ยพี่